จ้า
สามพันปีอยู่หั่น
เอาเมื่อกี้เพิ่นซอยแล้วแล้วอ้ายเอามาล้วนล้วนล้วนเด้อบัดนี้ล้วน
หรือมันใส่ก็เขียด
เราโชว์กันเรื่อง <laughs> แนวอุดดังแนว
มันหมดครับ
เอาหยังใส่นี่
หืม
รสนัวนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยมื้อหั่น
แป้งนัว
แป้งนัว หอมแล้วหอมแล้ว ในครัวหกเนี่ย ช็อตมะเขือเทศลูกเพิ่น พ่อครัวหัวป่า
อืม
เฮ็ดซุแนว เฮ็ดซุแนว บ่มีแนวใดเฮ็ดบ่เป็น ผู้เพิ่นนี่ก็เตรียมตัวละเตรียมตัวไปวัด
กินยาลูกเดียว
กำลังกินเด้อ
นัวบ่นัวบ่
โอ้หลายเติบอยู่ เอาแล้วบ่ ซิม
โอ้สุดยอด เหนียวหวานเลย
มันสดเนาะ
เหนียวหวานอืม
เป็ดจ้าเป็ด
ซอยบางมันบ่หยาบเลยซอยบาง
ซอยบางๆลาบเป็ดโอยควนขึ้นมา
นิดนึงนิดนึง เตรียมถุงไว้เตรียมถุงไว้
ฝ่าวอยู่เป็นจังหันจ้ะ มื้อนี้วัน ร่วมร่วมกฐินบ่มื้อนี้
โอ้โห
วันโฮมโฮมกฐินจ้ะมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นยังสิถวาย
ใส่พริกผงเลย
พี่พงอยู่ในฝากระปุกสีเขียวสีฟ้าสีชมพูนี่ ไล่ไปเห็นตัวใดก็ไล่ไปเบิด เผ็ดเด้อ
เออ
บอกไว้ก่อนว่าพริกมันเผ็ด
โอ้หอม
ใส่พริก
โอ้ เจ็บปวดหัวบ่
เผ็ดเลย
ลืมข้าว
โน้ไอ้
ตอนจอกลงหน่อยมึงจอกลงหน่อยมึงแม่โคลงลงลวงแล้ว
เออสิใส่หน่อยเดียวใส่จะแดงจึงคืงเลยข้าวคั่ว
โอ้หอม
หอมห่วยๆแล้ว
เกิดได้ไปดีกว่า
เอออย่าใส่ไหนเมียเอ้ยอย่าเด้อนี่ล่ะมือเขาเอา
บ้านเฮาเสีย
เห็นบ่ปีนี่
โอ้บ้านเฮาเกือบเสียบ่
ว้ายบ่ท่าสิแห่กฐินได้ปาตีน
<laughs> โอ้ยเกือบไล่ก็เอามาไว้อย่าให้เขาเห็นลักเด้อ เอาผักลงแล้วจ้ะอีหยังน้ำน้ำปลาอีกนิดหน่อยบ่
เออ หน่อย
โอ้หอม หอมห่วยๆเลย ลาบเป็ดจ้าลาบเป็ด แบบสูตรบักอ้ายเฮ็ดบูบู
มันเป็นหนุ่มกันเขา โอ้โห
อ้าวแม่ทราบไหวละก่อนบาทลั่นพระ
เออเดี๋ยวหนูสิเอาให้ดอก
เดี๋ยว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  ใส่แม่ถุงแม่เนาะ
หนูถ่ายอันนี้อ้ายก่อน
โอ้โห หยอดได้บัน โอ้ยพริก
ห่วยคือสีคักแน่แท้เดี๋ยวนี้
โอ้ยพริกฉุนครับ
ห่วยโอ้นี่เด้จ้า
ฉุน
ลาบเป็ดบ้านๆเลย
หืม ตอนเห็นมันสิ มาเลยเป็นไงใส่อยู่ข้างหน้า
บ่บ่บ่
บ่บ่บ่ข้างหน้าบ่ใส่ดอก
บ่มันกดเนาะ
แต่ว่าเขาก็สิสมจักหน่อยเด้ล่ะ
มันหนา
มักมักมันยังแซ่บ
บ่ได้ใส่เด้อ
อืม
อืม อืม
มันมันออก
เอ้าแม่บ่ได้อั่น
อืมอืม
โอ้มีขนมอยู่
อืม
บ่ว่าสิอั่นเวลาน่ะไปลวงเอาอั่นให้อ้ายพาไปเอาอั่นให้อีพ่อ กาแฟ ไปฝากอีเอาเอากาแฟไปอีพ่อ
ที่นี่ก็ให้แม่ก็ส่งนะ
เดี๋ยวส่งไปไปส่ง
ส่งกับไป
บ่หนูสิเอาไปอั่นถาดเพิ่น
เออเอาไปแม่ บอกเออ
มื้อนี้วันพระ
ไปแล้วเหรอบ่ไป
แล้วลูก
ยายขอนไปสิไปส่ง
แล้วแล้วจ้ะ
ไปเอา
อันนี้
มาจ้ะ
ยังไง
สิตักใส่ถ้วยไปให้สิไปส่งยาย
ลาบเป็ด ของไปจังหันจ้ะเอาจ้าพอกันคลิปหน้าแค่นี้ละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>